มา เขาบักท่านมาขายเป็นถุงมาขาย ปั่นมาขาย3 กอง
อืม
ใครแล้วเอาน้ำเหล้า50 บาท
ว้าย
แต่ว่าเราสิถือเลข3ตัวคนได้ยังงงเลย
ว้าย
แล้วเสียง3ไปจ้ะ แต่ว่าปกติแล้วคันเราฝันยังสีเราดีโดดเรามาดีสูงเหมือนตัวเรามา คันเราฝันยังสีเราได้ตัวค่ะ อัน คอยกับฝันนั่นล่ะเมื่อนั้นก็ซิแต่ว่าไปเสี่ยง2ตัว
ครับผม
ไปเสี่ยงแต่50ซื่อๆ50ซื่อๆละบัดนี้ ฝันบัดคนเอาของมาให้ว่าสั่น
อืม
บัดนี้
ฝันดีบ่เจ้าแม่
ฉันเสี่ยงตัวเดียวเสี่ยงแต่50น่ะจ้ะ
ครับ
อืม
กันรักกับคนเอาของมาให้ก็ไปหายังก็ได้ว่าสั่น
ครับ
บัดนี้กระทบกันกับยายหงคือกันยายหงกะ ก็คือกันยายหงกะ
โอ้
บ้าฝันสั่นๆหนึ่งฝันว่าเขาประกันแปลขายให้
โอ้ยายฮงเพิ่นก็เสี่ยงติเจ้าแม่
ยายหงเสี่ยง3ตัวได้จ้ะ
โอ้
ยายหงเสี่ยง850แล้วเสี่ยงเรา
โอ้
ครับ
แล้วได้ฝันว่าเขาบักขามแปรมาขายให้สามตานั่นแหละแต่ว่าเราเขาเลยขายละ3ถุง
อืม
เขาเลยว่าเอาน้ำ50 บาททันละแล้วว่า
โอ้ว่าสามตัว
อืม
กันงวดคอยให้เสี่ยงญี่ปุ่นนั่น
เข้าตัวซั่นเนาะ
ให้เสี่ยงญี่ปุ่นแล้วเป็นผู้เสี่ยงแล้วถึง3ตัวแล้วก็ฝันยังสี่ละ
โอ
โอ้้
ถึงเราฝันว่าเขากุ้งมา
ครับ
เขากุ้งมา เขากุ้งมาขายให้แล้วเอา2ถุง
ครับ
อืม
แล้วก็ถือ2ตัวก็ถือหลาย
โอ
อืม
อัน้นี้เขาให้ละ3ถุงเป็นแบบน้ำเป็นเนี่ย
โอ้
3 ตัว50 บาทไปนะถ้าว่า
สามถุงอ่ะครับแปร
โอ้ อืม
โอ้ครับแปรกับแปดเที่ยวเนาะ
เรากับเมื่อคืนนี่ก็อัน
อืม
มานอนฝันอันเก้าวันละฝันอัน ว่า คอยสิไปเอาเลขไปแจ้งว่าไปบ้านไหน
ครับ
มีคนพาไปเอาเลขนะ
อืม
มีคนพาไปเอาเลขเขาว่าคือ ผู้ใดก็ว่าจะเอาเลขนะ
อืม
แต่ว่า จากเขาจะคนเด็ก
ครับ
อันมองเปาเลขแล้วว่าไม่ยิ่งไม่ยามา แต่งถูกแต่งเทียนให้หลายๆ
โอ้
บัดนี้คอยบอกว่าอันจุดธูป38ดอกกระดิ่งของเมีย
โอ้
อัน
อืม
มันขึ้นไหม
ครับผม
อันฉันว่าจุดธูป38ดอก อันในความฝันน่ะ
ครับ
อันของเมียเลยแม่มันขึ้น
โอ้
อืม
อัน กำลังบอกมูจุดธูป38ดอกล่ะสิทำพิธีล่ะหูเมียจ้อย
โอ้ <chuckles>
<laughs> โอ
<laughs> บาดนี้
้
เขาได้3ตัวเพิ่นเนี่ย8อัน38 308 1ออกเลขเล่ามือเขาเอา
เออ
โอ้
โอ
เออ้ ออกเลขเล่าเลยนะคะ
โอ
อืม้แม่นแม่นแม่นอีหลีอยู่
ไปมาอีกรอดไปรอดมา
อ่า
แล้วออกเลขเล่า
ครับผม
ถ้าจะได้มาทันว่า
โอ้
ว่า
กับฝันนางสั่นล่ะฝันดีอยู่
โอ้ โอ้คืออันแมว หุ่งเพิ่นเอาเลข850ไปเสี่ยง
เออยายห่วงเสียงสามตัว
ครับผม
เสียงสามตัวละบัดนี้ ข่อยได้ว่า ข่อยสิเสียงใส่กันข่อยได้เสียงเทียสองตัวคิดเสียงขึ้นเดียวกันนั่นล่ะ
ครับผมโอ้เสียงคนละอันนั้นติ
เออ เออผู้หนึ่งเสียงสามผู้หนึ่งเสียงสอง
ข่อยก็ฝันว่าเขาของมาให้ไปหาหยังก็ได้เบิด
ครับ
ข่อยก็เลยว่าให้หมู่ ก็ยายโคกหมู่พี่เคยนั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าสิมาซองมึงอีหยังไปเสือแล้วเป็นหยังกันใจห่วงฝันเขาเนาะ
<laughs> เออ
เห็นว่างวด79
ครับ
เออเออ
จัง มันก็เขียนให้เรา เสียงตัวเดียวหนึ่งเด้
ครับ
อืม
อัน เขียน79ตัวเดียวได้ให้เราเสียงวันนี้เราเสียงสามตัว
อื
อืม
ม โอ้
แล้วเสียงสามตัวละวันนี้ ถ้าใครฝันว่าทำให้ขายของให้คันเราบ่เอานี่จังบ่ถือ
โอ
โอ้้
ในความฝันเราคันเราเอานั่นก็คือว่าเราได้แล้ว
อืม
คันเราเอาสามถุง จังสี่แล้วว่าเลขเราสิใส่สามตัวไปได้แล้วว่า
โอ
โอ้ครับผม
้ คือเอาสามถุงเลย
อืม
วันนี้มือรุ่นมา หาข่อยมาพามาช่วยจับไปจับลอตเตอรี่
อืม
ไปจับลอตเตอรี่น้องบัวเพิ่นเด้ค่ะ
บ้าโถ่
ป้าโทษ
ก้อนนี่
เอาไปหาลอตเตอรี่เต้
มันก้อนนี่แหละจ้ะ
ครับผม
มันก้อนเป็นอารมณ์มาใส่เอาข่อยไปจับลอตเตอรี่
โอ
<laughs>
้
<laughs> จับลอตเตอรี่มื้อวันอังคารนั่น
โอ้
ได้จักใบแล้วเจ้าแม่
ฮะ
ได้จักใบแล้วลอตเตอรี่
ฉันบ่ฮู้จักเด้
โอ้
โอ้
เพราะว่าให้สูตรขาวมาให้ผู้ลงจับ
โอ
โอ้้ให้ปู เชิญปูมาให้ปู
เพิ่นว่าก็ฉันสั่งเพิ่นไว้ว่าคัน อิหยังก็บ่ให้ปาก เห็นตัวเลขนับเลยนี่จ้ะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นได้แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขสูตรหลายอยู่แต่ว่าได้เป็น10ๆพุ่นล่ะ
ป้าตัว
ปาโทษ
มันซื้อง่ายเด้ตัวนี้
มันเป็นเลขสูตร
เออ
เอ้า
โอ้
ผู้ไปได้เห็นเพิ่นย่างแผงเดียวตอนได้ยินน้องบัวอยู่รอแต่บ้าน
เอออยู่รถสะพานลอยตลาดแรงบ่ครับ
เออเพิ่นสินะอัน ย่างไปแผงเดียวเพิ่นก็พ้อเลยเพิ่นก็เอิ้นครับไปดึงเอาลง
อ
อืมื
ม โอ้
แต่ละ อัน5ใบ5ใบนั่นชุดเดียวกัน
โอ้
เฮ้ย
อืม
5ใบชุดเดียวกันบ่แม่น มันแม่น3ชุดพอดี
ป้าตัว
เป็นพากันเอาเบิด
ปาโทษ
ว่าเพิ่นยามกัน กันจังซี่กันมาเฮ็ดใหม่ๆจังซี่
เออ
ข่อยพาไปจับลอตเตอรี่เพิ่นพากันได้ไหมจ๊ะ
โอ
ครับ
้
โอ้แสดงว่าเพิ่นเคยเนาะเจ้าแม่เนาะ
ฮะ
เพิ่นเคยได้เพิ่นเลยพาไปเนาะ
จ้า
โอ้
อืม
มาโลด
อืม
มาถามว่าคักๆให้มันได้
ครับผม
<laughs>
<laughs> ว่าเราสิมั่นใจตัวใดแต่ว่าเราสิสามตัวนั่นล่ะ
โอ
อืม้
ครับผม โอ้
คันให้เล่าเตียงแล้วมันแม่นเบิดนั่นล่ะ
ครับ
โอ้
อืม
จ้า
โอ้แต่ว่าเราเสียงแม่นอยู่เนาะ
เออแต่ว่าแม่ฮงนี่เสียงเลขแม่นวันว่าเจ้าแม่
แม่ฮงนี่สิเตียงงามได้สิได้จุเตียคนสิได้เมื่อเบิด
ครับ
โอ้
อืม
แล้วเจนได้พากันซื้อหยังไว้กลางข่อยไปอยู่หน้าเล่า
โอ
โอ้
ครับผ้ม
ไอ้ว่า ข่อยว่าให้เล่านอนน้ำมูเด้ล่ะ
เออ
ก็สิเล่าไปนอนเทิงโพนอยู่ผู้เดียวเล่า
โอ้
<laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวนี้เล่าก็นอนอยู่หม่องเก่าเล่าเด้
โอ้นอนอยู่เทิงพ้นบ่ครับ
จ้าตาพัดข่อยเฮ็ดตะกี้ข่อยหนีไปอยู่ทางอื่นนั่นเล่าก็กลับไปนอนหม่องเก่าอยู่บัดแล้วกลับมานอนหม่องเก่าอีกเลย
โอ
อื้ ม
เพราะว่าข่อยว่าสิให้เล่าเป็นผู้เสี่ยงเลขให้อีกเพราะว่า อันปู่รู้ตั้งชื่อให้เล่าตัวยายหงกับยายเงิน
ครับผม
ใหญ่เงินใหญ่เงิน
ยายเงินเนี่ยสิเป็นผู้นับเงินให้หมู่แม่จ้ะ
โอ
โอ้้
แล้วสิเป็นผู้นับทูปให้หมู่
อืม
ยายหงเป็นผู้เสี่ยงเลขอย่างเดียว
ครับ
คันลาเสี่ยงว่าบ่ได้หยังเงินก็บ่ได้ดอก
โอ
เออ้
ว้าย
แต่เรื่องเตียแล้วสิบอกตรงๆรถตัวกันแล้วไปเสี่ยง
โอ้
แล้วสิว่ามีเท่าไรก็ทุ่มบ่โลดแล้วสิว่าโลด
โอ้โทษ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  เออ
อยากพอเด้เนาะ
เออแม่น
เออ
แห่งว่าทาน
สอเอาลงวันนี้เราสิได้หลายคันเราฝันจังสิเราสิได้หลายเราสิมาตัวใดบอกเรา
เออ
ย้ายได้บอกผมหน่อยข่อยรวยนำแน่ว่า
ครับอืม
<laughs>
แต่ว่าเราสิมักได้ใจเราล่ะเราเป็นคนเสี่ยง
ครับ
อืม จะเน้น
ถ้างวดนั้นเราก็บอกคน979 979อยู่บอกคนมามันเราเสี่ยงเขาเสี่ยงเขา
อื
เออ
ม แล้วก็เลยได้คักเนาะว่าหั่นก็ได้
บ่ได้แม่ บ่ได้มาขอก็ได้เบิดได้ล่ะแต่ภายในงวดนี้ได้คนว่าต่อเส้น
ครับ
มันคือขวางให้ เพิ่นไปก่อนมื้อเจ้าไปเห็นน่ะเพิ่นต่อเส้นอยู่ยำยางอยู่ไหม
เออ
อันต่อเส้นที่เทิงโพ้นต่อลงมาครับบาง กิ่งทัดเป็นปากคนละเก่ากิ่งไหม
ครับ
ได้เบิดทุกคนเพิ่นได้มาขอเขาก็ได้เบิด
อืม
อืม
บาดซุ่มหนึงอัน ว่าสิมาให้ข่อยเฮ็ดให้มื้อวันพุธนี่ล่ะมาต่อเส้นให้คือมื้อยายหง
โอ
อืม้
เห็นมื้อยายหงได้
ครับ
อ่า
แต่ว่า ให้มื้อฉันเฮ็ดแต่แปลงแต่แม่ก็มาเฮ็ดแต่แม่กันบ่มาฉันก็บ่พาเฮ็ดแล้วก็เลย
โอ
เออ้
ก็ต้องอยากเฮ็ดก็ต้องมาขอเฮ็ดตัวฉันก็สิพาไปเฮ็ด
ครับ อืม
เพิ่นได้หลายเด้ว่างั้นทั้งบนทั้งล่างหมู่ยายหง
อืม
โอ
ครับผ้ม
อยู่บ้านซุ่มบ่เฮ็ดคือเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นฮู้จักเอาเองเพิ่น
อืม
ก็ว่าเพิ่นเห็นเลขงามเด้เหมือนเห็นเลขลอยไปลอยมาอยู่ทั้งคงไม้อะ
เออ
อืม
อีนั่งสองอีนั่นก็มักให้ข่อยพาขอก็ได้ไหม
อืม
อืมครับผม
อัน มื้อนั้นมันมาบนนั่น มันมาบนนั่น979นั่น
เออ
พอได้มาแล้วมันมีพักกะลีบัดนี้พักกะลีบ่มาข่อย
<laughs>
มันตัวข่อย
เออ
มันว่ากันได้กันมันออกสามตัวนี่
เออ
อันเจ้าเที่ยงที่มันยากนะครับ
ครับ
ข่อยเป็นผู้ฟ้าไปบน
อืม
อันนั่นว่าจะแม่ จะมักตัวใดอีสองอีมันมามันมากัน
ครับ
มันมาเก้าหาฉันเลยว่าบ่มีดอกเก้าหาฉันฝันเจ้ารถฉัน
เออ
ฉันจะให้บน979กันได้เอาเชียงมาโดดฉันได้ไกลเขาบนอยู่หันละ
ครับผม
มันเลยพากันได้หลายบัดนี้อลีฉันบัดนี้ทุกนั้นได้ว่า
เออ
อันอีสองอีก็เฮ็ดให้เขาฉันเฮ็ดให้เปิดได้ฉันเรียนมาฉันบ่แพง
ครับ
พระเจ้ามาเสนอเองไม่เจ้ามาบอกเองก็เลยว่า
อืม
สิพากันมาเฮ็ดมื้อ วันพุธนี่ล่ะ
โอ้วันพุธสิฮอดเนี่ย
จ้า
ครับผม
เขาว่าสิมาต่อเส้นนี่ฉันเฮ็ดให้คือหมู่ยายหงเห็นหมู่ยายหงได้หลาย
ครับ
อันบ่ได้ว่าต่อให้ต่อยายหงไม่ต้องให้เบิดแม่ก็เลยว่าจังซี่
เออ
มุเจ้าบ่อยากมามุเจ้า
เออคือผู้ใดไปอันนี้จะ
เจ้าอยากมาเองมุเจ้าเห็นเพิ่นได้หลายแล้ว
เจ้าแม่สิต่อให้เบิดแม่นบ่ครับ
สิมาอยากได้หลายคือเพิ่น ฮะ
อันผู้ใดไปนี่เจ้าแม่สิต่อให้เบิดแม่นบ่
ต่อได้เบิดต่อแล้วเพิ่นสิได้จ้ะได้งวดนี้เลยเด้ค่ะ
โอ้ไปต่อเส้นนี่ต่อแบบไหนเจ้าแม่บ่ทันได้เห็นหูจักเด้
อันจนมุด อันบ้างก็ว่านั่นนี่บ้างก็ว่าเพิ่นไปเฮ็ดแต่เพิ่นนั่นนี่ม่วน
เออ
ฟังได้เจอกับนางแววเข้าไปกับมือยายหงนั่นนี่
พวกผมบ่ทันได้เห็นเด้เจ้าแม่ว่าต่อแบบไหน
นั่นเป็นต่อเส้น
พวกในพวกผมพวกผมเนี่ยได้ต่อยังเจ้าแม่
ฮะ
พวกผมเนี่ยได้ต่อเส้นยัง
บ่ทันได้ต่อ
เด้ โอ
อัน้
สิได้ไปต่อตัวซั่นน่ะ
มี มันมีกิ่ง มีกิ่งท่านเก่ากิ่งแล้วก็มีเศษไหมคะ
โอ้
อันแบบว่าเส้นร้อนเส้น อันนี้ล่ะเฮาสิต่อมาตะกกนอลงมาไกลกัน
โอ
กกนอ้
เออต่อเส้นนี่ต้องหากิ่งท่านเก่ากิ่งบ่
ต่อ เฮาก็สิได้ทันใจได้ครับงวดนี้เลยล่ะครับ
หา โอ้หาเองบ่เจ้าแม่ฮือ ถ้า
ข้าวเองไหมจ๊ะ
โอ้ต้นบักท่านเก่ากิ่ง
อัน กองเข้มขึ้นนี่เนี่ยนี่มีแต่มองย้ายหงต้นมาต่อ
โอ้อันเสียบอยู่หั่นน่ะ
นั่นล่ะเพิ่นมาต่อนั่นล่ะเพิ่นเอาเส้นมา
โอ้
ต่อแล้วก็มาผูกใส่งาท่านต่อลงมาตะทั้งเทิงแล้วก็มาผูก
โอ้
เพิ่นก็ได้สองงวดละเด้ตาพัดเพิ่นต่อนั่น
โอ้ครับผม โอ้ยเฮาสิได้ไปต่อเส้นตัวซั่นน่ะ
บาดนี้ ซุมนั้นเลยว่าข่อยบ่
อืม
เฮ็ดให้เขาข่อยเลยว่า
เออ
มาเฮ็ดจังไดเฮ็ดให้เบิดว่าแต่มาเฮ็ด
เออ
แต่ก็มาต่อแล้วก็มาบนเพิ่นไว้ว่าสิเอาเท่าใดเท่าใดตัวก็เลยว่า
เออ ครับ
กัน
อืม
มึงยายคงไปบนไว้นั่นล่ะเพิ่นเลยต่อ
เออ
เพิ่นได้มาต่อย่ามใดเพิ่นก็ได้บานผัวเพิ่นได้เก็บเงินพุ่นล่ะผัวเพิ่นเป็นบ้าๆนั่น
โอ้ครับผมอืม
เดินไปฮอดผัวเพิ่นเดินไปฮอดลูกเพิ่น
บาดอืม
ไปได้เบิดครอบครัวบัดซุมนี้ก็เลยโทรมาหมู่บ้านว่า อันอยู่นำกันก็บ่บอกกัน
อืม
บ่บอกมาเฮ็ดคือหมู่ก็เลยว่า
เออ
บ่บอกจังใดฉันก็บอกทุเทียบ่บอกผู้ใดอยากได้หลายก็มาบนเอาเพราะว่าหม่องนี้เพิ่นสิชอบบนชอบบนแล้วก็มีเส้นพร้อมเฮามาต่อเส้น
เออ
ถ้าเส้นที่หยาบๆไหมค่ะ
เส้น เอาเส้นที่หยาบๆเข้าไปแช่น้ำแล้ว
ถ้าสิต่อ
เอามาบ่
อันละ3เส้นคู่กันลงมา
โอ้สามเซนบุน่ะ
เออทุก3เส้นลงมา
อืม
ลงมาเลยมันเขาสิขายอัน เขาสิ อันซุ่มเส้น อ่อนๆนุ่มๆนั่นล่ะเขาสิขายเป็นถุงเป็นถุงมันก็ซื้อมา
โอ้ครับผม อืม
กันเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาต้องต่อเฮาจังได๋ไว้
เออแม่นอีหลีแหล้วเนาะ
เฮาต้องมีเส้นมีสายดึงนะ
ครับอืม
อันยายหวีเพิ่นอยากได้หลายเพิ่นอยากวิทย์หนี้เพิ่น
อืม
บอกยายหวีว่ายายหวี ข่อยเคยเฮ็ดให้คนวิทย์หนี้แล้วมุเจ้าคันมุเจ้าเสียมุเจ้าจังสิได้เด้
อืม
คันมุเจ้าบ่เสียมุเจ้าบ่ได้เด้
ครับผม
คันมุเจ้าเสียมุเจ้ามาเลยมื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดให้ก็เลยว่า
เออ
เพิ่นเลยมาเฮ็ดกับหมู่ยายฮวงน่ะเพิ่นเลยได้นั่นล่ะ
เออ
เพิ่นเลยได้มาแตาพุ่นล่ะ คันมุเจ้าบ่ต่อเฮ็ดจังไดมุเจ้าก็สิได้
เออ
เจ้าก็ใช้หนี้บ่วิดเด้มุเจ้าต้องต่อเสร็จแล้วก็บนเพิ่นไว้ คันได้ซ้ำเพิ่นบนแล้วมุเจ้าก็
จับเลย
ต่อมาอีกก็เลยว่า
จับเลย เอาเอาขอโทษ
มันสิต่อแต่เส้นอยู่จังซี่ล่ะค่ะ
เออเออ เออครับผม อืม
ต่อเส้นแล้วก็ฮู้จัก
อืม
โทรมาว่าให้ข่อยหลายต้องเมื่อวาน
มันมืด มืด ต้องดู
โทรมาว่าข่อยบ่ต่อให้คือหมู่ยายหง
เออ
อันเขาสิไปฝันดีๆเองเขาสิอยากซื้อเองเด้ค่ะ
ครับผมอืม
อืม
เขาสิอยากซื้อตัวมันออกเองเด้
เออ
อืมอืม
คันเฮาได้ต่อเส้นแล้วมันสิมาเอาเอง
เอาครับผมเนาะจะมาสรุปให้ได้อพี่น้องได้อสำหรับ ที่เจ้าแม่ฮาเรนเพิ่นเว้ามาทั้งหมดทั้งมวลครับผมเนาะก็คือเพิ่น ให้แม่ฮุงไปเสี่ยงเนาะ ก็850นี่แหละพี่น้องฝากตอน FC สุขุทุกคนมาย้ำกันอีกครั้ง850อย่าลืม5005แล้วก็เลขธูป เนาะคือว่าจุด38ดอก เด้อพี่น้องเด้อ เนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ขอให้เฮงๆปังๆรอย้ำอีกครั้งเนาะวันที่ ก่อนเลขออกอีกมื้อนึงพี่น้องเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ